สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชม มาชมกล้วยไม้หวายนะครับ ตัวนี้เป็นอารีดังครับ เป็นอารีดังออกเหลืองๆส้มๆนะท่านผู้ชม นี่พอดียังไม่ได้ทำลวดแฝนนะ ใช้ลวดเส้นเดียว ใช้ลวดเส้นเดียวนะครับ แฝนอยู่ มันก็เลยนอนๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันคือหวายอารีดัง หวายอารีดังนี่เป็นหวายที่คือซื้อมาจากงานเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นหวายนิ้วกระถางเล็กๆนี่ซึ่งเป็นต้นที่สองที่ออกดอกนะครับ ต่อจากต้นนี้นี่ต้นนี้ก็เริ่มสีซีดแล้วนะ ที่ว่าเป็นสีส้มๆพีชๆนี่นะ นี่ก็เริ่มจะร่วงโรยมากแล้ว เพราะว่าบานมาเดือนกว่าแล้วนะคือต้นแรกที่ออกดอกนะท่านผู้ชม ออกมาสองรอบแล้ว แล้วนี่ก็คือต้นที่สองอ่ะต้นที่สองก็เป็นอารีดังอืมตอนแรกสีไม่สดนะท่านผู้ชม เพราะว่า ฝนมันตกช่วงที่บานนี่สีไม่ค่อยสดนะพอดีสองสามวันมานี่ สีสดแล้วนะท่านผู้ชม ได้แดดจัด สีก็เลยสดขึ้นมา นี่ สีเขาก็จะเป็นออกเหลืองๆนะ เนี่ย ช่วงตรงนี้ก็จะมีสีออกม่วงๆ ส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลนะส่วนปากก็จะออกสีชมพูบานเย็นนะ ดอกก็ประมาณนี้แหละ อืม นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะท่านผู้ชม ฝนบางทีก็ทำท่าตกลงมาอู้หนึ่งแล้วก็หายไปแล้วแดดก็จัด นี่ เมื่อกี้แดดจัดนะ อันนี้ลมมาแดดลมนะเริ่มอ่อนๆนี่แกลมก็เริ่มแรงๆแล้วนะท่านผู้ชมนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวแดดแรงเดี๋ยวแดดค่อย พอเมฆผ่านมาก็จะครึ้มหน่อยพอเมฆผ่านไปแดดก็จัดนะนี่ให้ดูกันต้นนี้รอตอนแรกลุ้นเหลือเกินว่าดอกจะเป็นสีอะไรนะนี่พอออกมานี่ออกกลายเป็นอารีดัง สีก็สวยๆดีนะท่านผู้ชม สีเข้มๆพอเจอแดดแรงๆนี่ สีเข้มเลยอ่ะสีออกมัวๆขึ้นฟ้าขึ้นฝนนะอ่ะโทรศัพท์มันก็จะปรับแสงตามเนี่ยตามแดดเนี่ย นี่ก็บานสุดช่อแล้วนะท่านผู้ชมนี่ ต้นที่สองที่ออกดอก นี่แล้วจะให้ดูต้นนี้นะ นี่ ต้นนี้ก็ โตแล้วนะท่านผู้ชม คือว่าที่บอกว่า เป็นต้นที่ตั้งช่วงแรกนี่โตฝักใครเพื่อนเลยนะ จากนั้นมันเกิดอาการเน่า เน่าเพราะว่าโดนฝนแล้วก็มาโดนแดดจัดก็กลายเป็นต้นที่เล็กที่สุดไปเลยนะ นี่แต่ตอนนี้เขากลับมาแล้วนี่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 โตต้นสูงแล้วนะคาดว่าไอ้หนอนเนี่ยมันต้องออกดอกแน่นอนเลยเนี่ย มันกำลังงามเลยเนี่ย เขากลับมาแล้วตั้งต้นได้แล้ว นี่นี่แล้วต้นนี้ นี่นี่ต้นนี้นอนี่นี่นี่นอนี่นี่นี่ข้างหน้าเนี่ย คาดว่าน่าจะออกดอกแน่นอน เพราะ นี่เขาอ้วนใหญ่ อืม เราก็รอลุ้นดอกเลยว่าไอ้สองต้นนี้นี่สีจะแบบเป็นแบบไหนนะ ที่ผมคาดนะนี่ไอ้ต้นนี้เนี่ยเนี่ย ต้นนี้น่าจะ น่าจะออกเป็นสีม่วงแน่ๆเลยนะเพราะบางทีปลายใบมันออกม่วงๆนะขอบๆส่วนไอ้ต้นนี้นี่น่าจะเป็นสีเหลืองทั้งดอก นะน่าจะเป็นสีเหลืองทั้งดอกทั้งช่อแน่ๆเลยนะไอ้ใบหนาๆใหญ่ๆต้นเนี้ย เออ ก็ รอลุ้นกัน อ่าเออ แล้วก็จะมีนี่ให้ดูอีกนะนี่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  แคทริยานะ ที่ซื้อมาพร้อมกับนี่ หวายพวกนี้แหละแคทริยาก็ซื้อมาสี่ต้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ย อืม อืม นี่ก็นี่ไง นี่จะมีต้นเล็ก ต้นเล็กนี่ หน่อเขาเยอะผมก็เลยแยกหน่อ มาปลูกไว้ตรงนี้อีกต้นหนึ่งอ่ะ มันเบียดกัน ต้นนี้เป็นสีม่วงนะไอ้ตัวเล็กๆตรงเนี้ย นี่แล้วก็มีนี่ต้นพวกนี้นี่กำลังงามเลยนะท่านผู้ชมนี่ ใบเขียวดำเลยนะกำลังงามและนี่ใส่ฐานเอาไว้นะ ส่วนต้นนี้นี่ ต้นนี้ใส่ กาบมะพร้าวชิ้น นี่ก็เริ่มงาม ตอนซื้อมานี่ต้นยังเล็กๆอยู่เนี่ยนะ เป็นแบบไม่มีดอกติดมาต้องปลูกเลี้ยง เอง ปลูกมาประมาณปีกับอีกสี่เดือนแล้วนะ พวกเนี้ย รวมทั้งหวายด้วยนะปีกับอีกสี่เดือน นี่ก็ลุ้นดอกแล้วเกินว่าเมื่อไหร่จะเป็นดอกนะ นี่ ในบรรดาหนึ่งในสี่ต้นนี้ออกดอกแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะให้ดูนะ ตรงนี้มีสามต้นไงนี่ หนึ่งในสี่ต้นนี้ออกดอกมาแล้วนะ อ่าเน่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  เน่เน่ ออกดอกมาแล้วนี่เป็นสีเขียวเขียวเหลืองเหลืองนุ่นนวลนะท่านผู้ชม อืม นี่ เห็นนะสังเกตไหมว่า
สิบ
ปลายแหลมๆนี่
ให้มีการติดตั้งหอกระจายข่าวสิบเอ็ดผลักดันโครงการต่างๆที่มีประโยชน์
อืม พอดีช่วงนี้เป็นช่วงเลือกตั้งนายกเทศบาลนะท่านผู้ชม
ส่งเสริมการศึกษา
ก็จะมีการวิ่งประกาศแบบนี้แหละทั้งวันเลยอ่ะ
เรารักหนองไม้แดง
เสียงดังลั่นไปหมดเลย นี่ อ่ะ เนี่ย เนี่ย พวกที่เป็นไม่ว่าจะเป็นหวายหรือแคทยานะถ้าเป็นปลายเรียวๆแหลมๆแบบนี้นะ เขาว่าเป็นไม้ที่ออกดอกง่ายและออกดอกดกนะ ใบยาวๆแหลมๆเหมือนหอก เนี่ยซึ่งไอ้ต้นนี้นี่นี่ไอ้ต้นหวายต้นนี้ก็เหมือนกันนะ นะปลายแหลมๆเหมือนหอกนะท่านผู้ชม อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วย อารีดังนะท่านผู้ชม นี่ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ